วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการใส่ปุ๋ย ทุเรียนช่วงไหนดีที่สุดนะครับ มาเลยครับ นี่ตรงหน้านี้ก็เป็นต้นที่ปลูกมาหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ คือเราต้องรอให้ ทุเรียน ปรับสภาพเข้ากับสภาพแวดล้อมก่อนนะครับ แล้วมันจะแสดง อันนี้ออกมา สัญลักษณ์ออกมาว่ามันพร้อมจะกินปุ๋ยแล้วครับ ก็คือใบอ่อนครับ นี่ ถ้ามันมีใบอ่อนโผล่ออกมานะครับ ก็หมายความว่าเรา เนี่ยควรใส่ได้แล้วเพราะรากมันเดินแล้วครับ ของผมนะครับ ผมจะพูดถึงการใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราจะไม่พูดถึงการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมเอาขี้ไก่แกบนะครับโรยรอบๆนี่ครับ รอบๆวงนี่ วงอะไรนะ วงรอบชายชายกิ่งชายขาอะไรเขาเรียกอะไร รอบๆต้นเหมือนกันอ่ะ ลืม รอบๆต้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้มันย่อยสลายแถวๆนี้นะครับ มันก็จะเริ่มดูดซึมนี่นะครับ อาหารปุ๋ยคอกเนี่ย ไปบำรุง ต้นบำรุงกิ่งนะครับ แล้วก็มันจะเจริญเติบโตดีนะครับ แต่ถ้ามัน ต้นมันไม่ไปไหนนะครับ นี่อย่างนี้ ต้นนี้นะครับ แทบไม่มีใบอ่อนเลย อย่างนี้นี่ไม่ควรให้ปุ๋ยมันเยอะครับ ปล่อยมันไปก่อน จนกว่ามันจะแตกใบอ่อนครับ ค่อยให้ ต้นนี้ก็หนึ่งปีเหมือนกันนะครับ แต่มันสูงเลยสูงเร็วมากสูงแนวตั้ง ไม่ออกข้างครับตัวนี้ นะเรามาดูต้นนี้บ้าง อันนี้เป็นพวงมณีนะครับ พวงมณีต้นนี้นี่พร้อมสำหรับการใส่ปุ๋ยแล้วครับ นี่ปลูกมาหนึ่งปีเพิ่งจะอันนี้ เพิ่งจะ แตกใบอ่อนมาช่วงนี้ครับ นี่นี่ ช่วงก่อนหน้าเป็นปีเลยนะครับ มันไม่ออกใบอ่อนเลยครับ นี่แสดงว่าตอนนี้นี่ปรับสภาพเข้ากับ สิ่งแวดล้อม แถวนี้ได้ละ นี่ครับ นี่ ใบอ่อนเพียบเลย ตอนนี้ก็ เอาปุ๋ยโรยได้นะครับ นี่ รอบชายพุ่มมัน ดูอีกต้น อันนี้เป็นนี่นะครับ หลงลับแล ต้นนี้เป็นต้นที่ปรับสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อมเร็วที่สุดเลยครับ นี่จะถึงเอวผมแล้วเนี่ยผมแล้วเนี่ย ผมก็ โรย ปุ๋ยรอบๆต้นไว้เนาะ มันก็ดูดอาหารไป ตอนนี้เอออันนี้เป็น กิ่งใหม่ ใบใหม่ออกมาละ ใบมิดโกน ตัวนี้นี่ ปีเดียวสูงได้ถึงเอวผมละ ตอนแรกมันแค่นี้นะครับปีแล้ว โอ้โห ต้นอื่นโตช้าครับต้นนี้โตเร็ว หรือว่า หลงลับแลมันเป็นต้นไม้ที่ปรับสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีกันไม่รู้ มันก็เลย เร็วโตเร็วเนี่ย ช่วงนี้นะครับก็ ใส่ปุ๋ยทิ้งไว้เลยได้เลยครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับใส่บางๆเดือนละครั้งก็พอ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับอย่าใส่เยอะ บางๆ ในการใส่ปุ๋ยก็ นี่นะครับใส่ไปก่อน อย่าเพิ่งรดน้ำนะครับ ใส่ไปก่อนอย่าเพิ่งรดน้ำ เดี๋ยวมันละลายสารอาหารไป นี่เยอะเกินไปมันจะเค็มนะครับ เราใส่บางๆ แล้วก็ใส่เว้นห่างกันหน่อย ระหว่างปุ๋ยกับน้ำนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยมันถูกความร้อนจากแสงแดดก่อน เพื่อมันเนี่ยครับปรับสภาพ เนาะให้จุลินทรีย์ย่อยสลายระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยรดน้ำครับผม ป้องกันเชื้อรา เรามาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็กี่ปีแล้วนี่ สองปีมั้งเนี่ย นี่เป็นต้นจากนี่นะครับเม็ด เม็ดทุเรียนบ้านของอุตรดิตถ์มั้ง เนื้อมันขาวๆครับ เนี่ยกับกระเทยเนื้อขาวเนี่ย แต่ก็รสชาติดีนะตัวเนี้ย อ่าตอนนี้ก็กำลังนี่ครับออกยอดนี่อย่างนี้ หมายถึงว่ามันเข้ากับสภาพแวดล้อมนี้ได้ละอ่าเราก็ โรยปุ๋ยได้เลยครับ ผม ผมโรยไปแล้วมั้งแต่ว่าน้ำป่ามันพัดไปครับต้องเริ่มใส่ใหม่ ใส่เวลาทิ้งไว้สองสามวัน ค่อยรดน้ำ หน้าหนาวนี่ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยทดก็ได้ครับดูสภาพก่อนว่ามันดินมันชื้นอยู่ไหม ค่อยรดนะครับ ให้มันแห้งๆนิดนึงก่อน ค่อยรด ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษาแล้วนะ อ่า หน้าฝนกับหน้าหนาวไม่เหมือนกันนะ การนี่รดน้ำ อ่าเรามาดูอีกต้น อ่าต้นนี้ไม่ออก กิ่งใบอะไรเลยครับ ปรับแสดงว่าปรับตัวเข้ากับที่นี่ยังไม่ได้ ต้องนานหน่อยอ่ะ อ่ะ เรามาดูทุเรียนต้นนี้บ้างต้นนี้นะครับจริงๆมันอายุเป็นสองปีแล้วนะครับ แต่ว่ามันถูก ต้นไม้อื่นมาทับต้นยางนาที่ผมตัดออกอะมันมาทับทำให้เสียกิ่งไป มันเลยมันเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมีกิ่งออกมานะครับ ผมก็ต้องหาปุ๋ยมาโรยรอบๆไว้เนาะ อาจจะกว้างหน่อยเพราะว่ามันสองปีมาแล้วรากคงจะไป นี่ก่อนละ รากคงขยายระดับหนึ่งไปก่อนละ โรยรอบๆไว้ นี่ ต้นทุเรียนนะครับบางต้นปีเดียวสูงเท่ากับต้นทุเรียนสองปีก็มีนะ เนี่ยต้นนี้สองปี มาดูอีกต้นหนึ่งต้นเนี้ยปีเดียว ทั้งที่เป็นอินทรีย์เหมือนกันเลย จากเม็ดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จากเม็ดนู่นก็จากเม็ดเหมือนกันแต่เป็นเม็ดคนละที่อันนี้เป็นเม็ด ทุเรียนบ้านจากนี่ครับชุมพร ส่วนต้นนี้นี่เป็น ทุเรียนบ้าน จากนี่ครับอุตรดิตถ์ จากเม็ดเหมือนกันเลยสองต้นเนี่ยแต่ คนละที่กัน คงจะได้ คงจะได้คนละสายพันธุ์เนาะ ถ้าได้ดูชุมพรโตเร็วกว่าครับ ชุมพรไปแล้วเนี่ย เท่ากันเลย ปีเดียวแท้ๆ อืม ทำไมผมถึงปลูกทุเรียนบ้านไว้นะครับ สาเหตุที่ปลูกไว้นี่ก็เพื่อเนี่ยครับ เพื่อเป็นเม็ดพันธุ์นะครับเพราะว่า เมล็ดพันธุ์ของเนี่ย ต้นทุเรียนบ้านเนี่ยมันจะทนต่อสภาพแวดล้อมอะไรดีกว่าเมล็ดจากสายพันธุ์อื่นครับ มันหากินเก่งทนด้วยเราเอาเอาไว้เป็นตอครับ เอาไว้เป็นตอเสียบ บางทีมันก็อร่อยนะครับที่เขาถ่ายมาให้ดู แล้วเขาไปชิมรสชาติมาอะไรบอกผม ผมก็ว่าอืมมันโอเคนะ ที่เราจะปลูกทิ้งไว้อะ ปลูกทิ้งไว้ไม่เสียหลายครับ ทุเรียนบ้าน เอาไว้เป็นเม็ด ต้นตอ เนาะ อ่ะ ก็คุยถึงการใส่ปุ๋ยนะครับ สรุปนะครับก็คือ รอมันแตกใบอ่อนก่อนนะครับค่อยโรยปุ๋ยรอบๆทรงพุ่มของมันนะครับ มันถึงจะได้กินตอนนั้นนะ ถ้าไปโรยตอนที่มันยังไม่แตก กิ่งแตกใบอะไรมาเนี่ย ปุ๋ยมันจะค้างอยู่นั่นอาจจะเค็มนะครับ เผลอๆจะตายได้ ครับ ท่านี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราจะมาดูกันว่าต้นไม้ของผมจะเติบโตเร็วขนาดไหนนะครับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ